สวัสดีครับเช้านี้สิพากินทอดไข่ดาวครับทอดเนื้อหมูครับ นี่ แบบง่ายๆครับทางบรรยากาศ ทุ่งนาเบิ่งครับ น้าผมมาสูบน้ำ <laughs> น้ำลดลงแล้วครับ น้ำในนา เริ่มลดลงแล้ว ก็ฝนตกมาครับว่างมันขึ้นว่านนะครับ ก็ตกน้อยๆน้ำมันก็เลยไหลเข้ามาอีกทีนึง เพิ่นก็จะสูบไปแล้วเมื่อวานนี้เพิ่นจ้างรถเขาเจ้ามาสูบให้ ครับ จ้างเครื่องครับ จ้างเครื่องสูบน้ำเขาเจ้ามาสูบให้แล้วเมื่อวานนี่วันนี้เมื่อคืนนี่ก็ฝนตกอีกเลย มันก็เลยน้ำก็เลยไหลลงมา <laughs> ก็เลยเพิ่มขึ้นอีก <laughs> ครับผม มาครับมา เนี่ยหมูก็ซื้อมาครับ <coughs> ว่านก่อนครับมาทอดมาอุ่นกินต่อกินมื้อหมด ทอด ไข่ดาวไข่หน่วยหนึ่ง ภาพมืดก็ขออภัยหลายด้วยครับ อยากเห็นวิวบรรยากาศก็เลยมาถ่ายข้างนอก <laughs> ภาพบ่งามก็ไงก็ขออภัยหลาย ใส่ตัวตั้งแล้ว <laughs> มีคน ขวามาว่า อยากให้ผมใส่โต๊ะตั้งเอา <laughs> เวลากินข้าวบ่อยากใส่มือจับ ก็เลยเฮ็ดจั่งซี้ครับ เดี๋ยวคันภาพมันมืดเดี๋ยว ปรับปรุงอีกเทื่อนึง ป่าบ่อนเนี่ย ให้หน้าให้นี่ครับ ว่าหน้าผมจ้างเครื่องสูบน้ำมาสูบ จ้างเขาเจ้าอยู่ในบ้าน น้ำลดลงหลายแต่ว่าขึ้นมาอีกน้ำว่าฝนตกเมื่อคืนนี่ครับ น้ำมันก็เลยเพิ่มขึ้นมาอีกให้หน้าให้นี่ครับ ถ้าผมเห็นป่าบ่อนเนี่ยครับซุ่มปลาคอ มื้อนั้นหน้าผมเพิ่นย่างหาอยู่ย่างหาปลา มันนี่ป่าลูกคอกนะครับอยู่ในให้หน้าให้นี่แหละ เลยครับผม <laughs> เห็นชัดขึ้นไปบัดนี้เมื่อกี้ปรับกล้องครับเมื่อกี้เพราะว่าอย่างคนตำหนิว่าเห็นหน้าผมมัน มืดปวดนะครับก็เลยต้องเดี๋ยวปรับสักหน่อย ปรับมันอย่างแจ้งขึ้นมาอีก ผมใส่กล่องพานา ตัวนี้เป็นตัว Panasonic ครับ มันเป็นของ Panasonic ตระกูล ของลูมิกออกมาประมาณ3 ปี 2-3 ปีที่แล้ว บางคนสงสัยว่าใส่กล่องหยังถ่ายภาพชัดแล้ว ตัวนี้เป็นกล้องพานาครับตัวนี้ครับ Panasonic ว่าส่วนมากก็ซื้อมือสองมาใส่ละ หาซื้อ ยมลงจำนำครับขาย หลายอยู่ ซึ่งกล่องมือสอง หมูโย่ไปเฮ็ดงานแถบ่ได้ <laughs> ลูกหน้าผม เฮียนอยู่ข้างๆกันนะอยู่ทงหน้า บ่สบาย เลยออกไปเฮ็ดงานไสบ่ได้ ว่ากินเหล้าไปท้องอืด ไอ้ว่ากินข้าวไปท้องอืดนี่ ครับ แบบเป็นท้องอืดนะครับ เดี๋ยวนี้หมอเข้าไปกินเลยเหล้า <coughs> มันกินเหล้าดูบักโย่ ตอนนี้กินเหล้าบ่ได้เลย นอนอยู่เฮียนครับเดี๋ยวนี้ ว่าพื้นบักย่อลูกหน้าผม ไอ้มอดก็ว่าสิ จ้างผมไป อันนี้ ไปอัน เพิ่นที่อันนี้ครับเสียค่าน้ำมันให้ผมเพิ่นสิไปเฮ็ดบัตรประชาชนใหม่ ว่าสิจ้าง รถผมไปให้ผมไปส่งเลาอะ อยู่ที่ว่าการอำเภอยางตลาด เราว่านัดไว้ว่ามื้อนี้เหรอเราก็บ่ทันเห็นมาอยู่ ว่าสิไปตั้งว่านมื้อก่อนนี่เหรอผมบ่ว่าง ว่านเรา เฮ็ดออมหอยนำผม อยู่นี่แหละครับ เมาเราช่วงขากลับ เราให้ผมไปส่ง ก็ยังไปซื้อเรากินอีก แค่งวดนี้ก็ยังได้เงินมาจากไสวะไอ้มอด นึกอยู่ เราก็สิเฮ็ดงานหรอวะร้านอาหารน่ะ บางเที่ยเราก็บ่ได้ไปเฮ็ด ช่วงขากลับหมู่บ้านเนี่ยผมไปส่งอยู่ร้านค้า ร้านขายของ ก็ไปซื้อเรากินอีก ผมก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไปส่งเราในบ้านนะว่าร้านขายของในบ้าน ขนาดกินอยู่นี่บ่ทันพอให้ไปกินอยู่ในบ้านอยู่ เราซื้อเหล้าสู่คนกินน่ะ มานั่งกินอ่อมหอยนำผมหมู่บ้านนี่เราเฮ็ดอ่อมหอยสู่กิน ทีเดียวเราก็บ่อยาก เข้ากล้องนำปานใดดอกเราอาย บ่พื้นเข้าเดียว บอกให้นั่งกินนำกันก่อนไอ้มาเราก็บอกว่า เราก็บ่อยาก นั่งนำ เราบ่ว่างครับเราว่าเราจะไปตัดหญ้า เราเลยบ่ได้นั่งกินนำผมโดน เท่าเดียว ไปตัดหญ้าอยู่ เฮียนแถวๆนี้นะครับเขาเอาจ้างเพิ่นไปตัดหญ้า ก็เลยได้นั่งกินนำกันไอ้มอดสองคน มันมีหยังหลายครับ มีซ้ำพอเห็นนี่ล่ะคลิปนี่ มันมืดเนาะ บ่ค่อยเห็นหน้าผมปานใด <laughs> ย้อนแสง หันหน้ากล้องไปทางพี่ครับทาง ทิศใต้จักหน่อยมันได้นี่